พาเพื่อนๆ เดินจากสถานี เจ อาร์ อุเอโนะนะคะ ไปสถานี เคเซ อุเอโนะเพื่อที่จะเดินทางไปยังสนามบินนาริตะนะคะ ถ้าเรามีสัมภาระแล้วเราจะไปยังไง
นี่เลย narita airport
เป็นลิฟต์สำหรับบันได สิบ ขั้นนะคะ เลยอ่ะ มีบอกด้วยว่าเหลือที่นั่งเท่าไหร่ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันนะคะ
เก้าอี้มันหมุนเองนะสุดยอดเลย
ออกนอกประเทศครั้งแรกก็จะตื่นเต้นกันนิดนึงนะ ถ้าภาพตรงปกเราก็นั่งได้ จากอุเอโนะ เจ อาร์ นะ สามารถเดินลอดใต้ดินโดยที่ไม่ต้องออกจากสถานีไม่เปียกฝนไม่ไม่ร้อน สวัสดีค่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บเซตมาและก็อบลุงนะคะ วันนี้เราสองคนจะมาพาเพื่อนๆเดินจากสถานี เจ อาร์ อุเอโนะนะคะ ไปสถานี เคเซ อุเอโนะเพื่อที่จะเดินทางไปยังสนามบินนาริตะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการเดินทางเนี่ยมันเดินไปได้ไหมยากหรือเปล่า ถ้าเรามีสัมภาระแล้วเราจะไปยังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามสาวแซ่บไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพอเราแตะบัตรที่ เจ อาร์ ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทาง เอ่อ รถไฟใต้ดินนะคะ สายกินซ่ากัน บอกว่าจากสถานี เจ อาร์ นะ ให้เพื่อนๆออกทางออก Central Exit นะคะ ก็ออกมาแล้วเราก็ดูป้าย กินซ่ากับฮิบิยะนะ แล้วเราก็ตามมา จะบอกพวกเราไม่เคยมาเหมือนกันนะ อันนี้เป็นครั้งแรก ถามเจ้าหน้าที่มานะคะ บันไดเลื่อนเขาดีเนาะ เขามีช่วงที่มันแบบว่าเป็นแฟลตอะแล้วก็แบบ โอเค เดี๋ยวพอลงไปแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางขวา ถ้าตรงไปก็คือไปขึ้นกินซ่าใช่ไหมคะกินซ่าล่ะ อันนี้นะคะ เพื่อ confirm ว่าเดินมาถูกทางหรือเปล่า ก็คือไปที่ เคเซไลน์นะคะทางออกที่หก
อืม
แล้วก็มีลิฟต์ด้วย โอเคเราไปกัน
จากบันไดลุกขึ้นเมื่อกี้นะบันไดเลื่อนลุกขึ้นก็เลี้ยวขวาเลยนะพอลงมา
ใช่
อ่าโอเคครับไปกันต่อเลย
ก็การที่เราเดินใต้ดินอ่ะ มันก็ดีนะเผื่อบางทีแบบด้านบนฝนตกใช่ไหมคะ แต่จริงๆทางด้านบนก็เดินไปได้เหมือนกันนะ วันนี้เราอยากลองเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่ตลอดเลยนะคะทุกคน อย่างป้ายสีเหลืองๆอ่ะ เราก็เดินตามตัว
อ่า
K กับ S นะคะ เป็นตัวย่อ K C Sky
ไปตามทางออกเจ็ดนะโอเอโนะพาร์ค
ของเราหก
อ๋อตกลงต้องไปทางสี่ถึงหกนะ ออก exit exit หกนะ
แล้วอยู่ตรงไหน
หกก็คือไปทางนี้หรือเปล่า ทางนี้มั้ง
เอาไป
อ๋อมีเห็นช่องแล้ว เนี่ยหก มีป้ายบอกเลยนะครับ นี่เลย Narita Airport
เย้ ถ่ายรูปปก
ทางออกหกอ่ะพอเราถึงช่องนี้นะครับ เราก็เดิน ผ่านช่องทางเล็กๆนี้ ที่พื้นก็จะมี บอกไฟนาริตะนะ ชัดเจน ก็คือไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกเลยนะ แจ๋วเลย อันนี้จริงๆก็เป็นครั้งแรกของเรานะ
ใช่เพราะว่าปกติเราไปนิโคลิ
เราไม่เราไม่ค่อยมาขึ้นทางฝั่งอุเอโนะนะ เพราะเราอยู่แต่อิเคบุคุโระสมัยตอนเราอยู่โตเกียว เราก็ นั่งรถบัสเข้าสนามบินได้เลย
ทุลักทุเลหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่าเต็มไม้เต็มมือเลยสองข้างนะคะ จะบอกว่าทางเขาว่าทำดีมากเลยนะแบบ
ลื่นมากเลย
เออ
ไม่เหนื่อย
เห็นรถหน้า
เพราะวันนี้วันเดินทางของเราก็ไม่รู้จะได้บินหรือเปล่านะ เพราะว่ามีไต้ฝุ่นเข้าพอดีเลยนะ เวลาที่จะบิน ก็ไปลุ้นกันดีๆนะครับ ที่สนามบิน เราก็ ไม่ยกนะครับสำหรับคนที่มีกระเป๋าก็สามารถจะ ขึ้นลิฟต์ได้นะ
จะบอกว่าเป็นลิฟต์สำหรับบันไดสิบขั้นนะคะ
เออแปลกมากเลยนะ
ก็เนี่ยนะคะพอเราเดินมาใช่
สิบขั้นเขาก็ยังใส่ใจนะ
ใช่เดินมาสุดแล้วนะพอเราเดินมาสุดเราก็จะมาเจอกับลิฟต์สั้นๆของเรานะคะ ซึ่งลิฟต์ตัวนี้นะ ทดแทนบันไดสิบขั้นแต่ถ้าใครสัมภาระไม่เยอะก็แบกได้เลยค่ะแต่ว่าพวกเราเต็มสองไม้สองมือไม่ไหวจริง
ถ้าใคร ถ้า ถ้าใครแบกได้แล้วรีบก็ต้องขึ้นบันไดนะ
อะดรีนาลีนมาใช่ไหมอ่ะพี่โอ๊คเข้าไปก่อนก็ได้ ที่ ลิฟต์ของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างดีนะคะเข้าทางหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ออกทางหนึ่งนะ
เป็นลิฟต์ที่เร็วที่สุด
First Priority สามวิ โอเคไปกันค่ะทุกคน อาดาเราก็ออกมาแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะครับออกจากลิฟต์มานี่นะ
โอเค
เลี้ยวขวาเลย เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน
อืมนี่นะคะพอเราออกจากลิฟต์มาใช่ไหมคะด้านซ้ายมือตรงนั้นนะก็มีที่ฝากกระเป๋านะคะหนึ่งใบเก้าร้อยเยนต่อวันนะคะแต่ว่าฝากได้เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเผื่อว่าใครมาแวะ drop กระเป๋านะคะโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะคะตามพี่ยกลุงไปเลย มาแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาถึงเคาน์เตอร์ซื้อตั๋วนะคะ
ก็อันดับแรกนะครับ กดเป็นอังกฤษก่อนนะเพื่อนๆ
อ่า
เราจะไป All Airport Terminal นะ
ใช่ค่ะ
Terminal หนึ่ง
Terminal One อันนี้ดีจังเลยอ่ะมีบอกด้วยว่าเหลือที่นั่งเท่าไหร่นะคะมีที่นั่งว่างสามร้อยสามสิบสาม
อ่า
เที่ยวเที่ยวที่ออกนะคะโอเค
เราเป็น Adult สองนะ ก็กดสอง
ค่ะ
เราก็จะกำหนด ที่นั่งได้เอง คนไปไม่เยอะเนี่ยนะ อ่า โอเคต่อ
โอเคเราเลือกที่นั่งแล้วนะคะ
เราเลือกเสร็จแล้วนะ ก็จ่ายเงินนะ แต่ถ้าคนมี Suica ก็จ่ายด้วยนี้ได้นะ มันจะมันจะตัด
ค่ะ
Liner Ticket มันจะซื้อเฉพาะ
อ่าฮะ
มันจะซื้อเฉพาะ Keisei Line Passenger Ticket นะ ยังไม่ได้บวก Liner นะ
อืม
อันนี้ก็คือเราซื้อทั้งสองอย่างเป็นให้ดูเป็นเพื่อนๆดูนะครับ
อืม
ก็ จะถึง Narita Airport Terminal หนึ่งก็ไม่มีอะไรนะ เราก็ใช้ credit card ก็ได้
เขาว่าจะให้เลือกว่าจะจ่ายด้วยแคชก็ได้
อ่ะ cash ก็ได้ อ่ะ cash ดีกว่านะ
อ่า เอาจ่ายด้วยเงินสด
จะได้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ
ก็ที่นั่งละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เยนนะคะสองคนก็
อ่า
ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เยนก็ประมาณเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยโดยคร่าวๆนะคะ
อืม นี่นะครับ ก็ดูวิธีจ่ายนะ
อ่า
แบงก์ก็สอดตรงนี้เลยนะครับ เอ๊ะ เรามีเหรียญไหม ไม่ต้องนะ ไม่ต้องนะ
เครื่องเขาก็จะบอกดีนะว่า
ถ้ามีการ์ดก็ใส่ตรงนี้นะ
อืม
เนี่ยก็จะได้ตั๋วแบบ
เอาเก็บมาก่อนอืม
ตั๋วมาสองใบ เงินทอนนะครับ แล้วก็ นี่นะครับเงินทอน
เรียบร้อย
ก็อย่าลืมเก็บเงินทอนนะ
อ่า จ้า
ก็ได้ตั๋วมาสองใบนะครับ นี่นะ ไปถึงเที่ยงยี่สิบสามนะ
เขาก็จะระบุตู้ใช่ไหมคะนี้ตู้สองแล้วก็ที่นั่งสิบสี่ซี
ตัวสอง สิบสี่ดีสิบสี่ ดีแล้วก็มีใบเสร็จถ้าเราต้องการนะ
อ่าฮะ โอเค
โอเค อันนี้ไม่ต้องใช้
เรียบร้อย
Suica เลย
ไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันนะคะ
เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกันนะ นี่ถือบัตรใบเดียวลุยไปเลย ก็ต้องมาช่องที่มันใช้รับตั๋วได้แบบนี้นะครับ นี่นะ อย่าลืมเอาตั๋วคืนด้วยนะครับ ของเราแพลตฟอร์มที่สองนะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ Sky Access ลงบันไดเลื่อนได้นะ ข้างหน้ามี นี่นะครับ ลงบันไดเลื่อนมาเลย ไม่ต้องรอลิฟต์นะ พอลงมาแล้วเราก็จะเจอแพลตฟอร์มสองนะ ก็คือด้านซ้ายนะครับ ก็เขียนว่า for Narita Airport เหมือนรถจะมารอแล้วนะ พอมาถึงเพื่อนๆก็ต้องดูนะว่านี่นะเก้าอี้มันหมุนเองนะสุดยอดเลย
เออ อันนี้
แต่ว่ารถเขาเพิ่งมาถึงนะ เห็นไหมครับระบบเก้าอี้หมุนเอง โอเคไป
จะบอกว่าป้ายอ่ะเขามีอักษรเบรลให้สำหรับผู้บกพร่องทางสายตาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อยู่ติดกับเนี่ยค่ะทางเดิน guideline ของผู้บกพร่องทางสายตานะก็ถือว่าใส่ใจมากๆตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตู้สี่แต่ว่าเราต้องขึ้นตู้สองนะคะเดี๋ยวเราต้องไปยังตู้สองของเรานี่เปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ ลองดูพวกเราว่า <laughs> ออกนอกประเทศครั้งแรกก็จะตื่นเต้นกันนิดนึงนะ เหนื่อยด้วยนะคะ ถึงยังถึงยัง ใกล้ละเด้อ ขึ้นตรงนี้ใกล้กว่าไหมขึ้นสิบขึ้นสาม เดี๋ยวเราส่องกันนะเนี่ยเราขึ้นสามใกล้กว่าใช่เพราะว่าเราที่นั่งสุดท้าย
อ๋อเราเบอร์สิบสี่ใช่ไหม
อ่ะไปทีละใบ ทุลักทุเลมากทุกคน อันนี้พี่อบก็เอากระเป๋า ไปไว้ยังที่วางนะ เดี๋ยวเราตามไปส่ง เราก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็ค่อยกลับมาเอาเนาะ อ๋อถ้าเราเลือกนั่งข้างหน้าก็ดีนะเพราะว่าใกล้กระเป๋าแต่ถ้านั่งท้ายก็จะไปติดกับอีกช่องหนึ่ง
แต่เราก็ดีเราก็ไม่ไกลกับเป่ามา
ค่ะส่วนนี้เป็นที่ทิ้งขยะนะคะประตูเป็นแบบ automatic บรรยากาศเนาะไม่ต่างจากนิโปริแหละคล้ายๆกัน ส่วนด้านบนก็มีที่วางของด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งที่นั่งเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะวิธีการก็คือเพื่อนๆต้องดูที่ตั๋วเนาะ ว่าของเราอะ สิบสี่ ดี มันตรงกับอันนี้ไหม ถ้าภาพตรงปกเราก็นั่งได้นะคะ C ก็คือริมทางเดิน D ก็คือ Window อันนี้ก็เป็นบริเวณที่นั่งค่อนข้างนั่งสะดวกเลยนะทุกคนเพราะว่าด้านหน้าเรายังสามารถวางกระเป๋าเดินทางได้อีกหนึ่งใบแล้วก็เอนเบาะได้ด้วยนะคะแล้วตรงนี้เราก็เลื่อนเปิดขึ้นลงได้นะคะที่สำคัญก็คือนี่เขามีม่านให้ด้วยถ้าเกิดแบบมีแดดนะเราก็ดึงขึ้นแต่ถ้าจะเอา เอาขึ้นก็กดลงนิดนึง ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นที่แขวนพวกเสื้อโค้ทแต่ว่าบางคนก็แขวนกระเป๋าก็ได้นะคะ และนอกจากนี้เขายังมีที่วางของเหนือศีรษะด้วยนะ ก็เราสามารถยกพวกกระเป๋าอะขึ้นไปวางได้ แล้วเนี่ยเขาใส่ใจมากเลยอะพี่โอ๊คเขาทำตรงเนี้ยให้มันเป็นช่องใสๆ เพราะว่าเวลาเราจะลงอะเราจะได้แบบเอ้ยมองได้ลืมของหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ดีงาม แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีแบบ เป็นพวก คิว อาร์ code อธิบายเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะคะ ก็จะมีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี แล้วก็จะมีแผนผังบอกว่าแบบเออแต่ละตู้เนี่ยมีถังดับเพลิง โอ้ยมีถังดับเพลิงด้วยอ่ะ มีปุ่ม เอส โอ เอส อยู่ตรงไหน มีห้องน้ำอยู่ตรงไหน ห้องน้ำนี่จะอยู่ระหว่างตู้สี่กับตู้ห้านะคะ อันนี้เรานั่งตู้สอง ถ้าใครแบบเข้าห้องน้ำบ่อยๆ ก็ไปนั่งตู้ห้าได้ ตรงนี้ก็ดีงามนะคะ นี่เราสามารถเปิดแล้วก็วางได้ เขาบอกว่าสามารถวางของได้ สิบ กิโลนะคะ กระเป๋ากระเป๋าคนเราอะ อย่างมากก็ประมาณ สองสาม โล ไม่ใช่กระเป๋าเดินทางก็สามารถวางตรงนี้ได้ ดีงามมากเลย วันนี้สาวแซบก็ซื้อข้าวปั้นมากินด้วยหิว ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ที่เขา มี อาจจะยังไม่มีภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือมีแต่คนญี่ปุ่นที่เดินทางกันเองนะคะ ก็เที่ยวญี่ปุ่นครั้งต่อไปเนี่ยเพื่อนๆไม่หลงแน่นอน เพราะว่าวันนี้สาวแซบได้พาเพื่อนๆมาเดินแล้วนะคะ จากสถานี เจ อาร์ อุเอโนะเดินมาถึงเคเซแบบไม่ต้องขึ้นมานอกสถานีสะดวกมาก นี่นะคะ เก้าอี้ของ skyliner เขาสามารถหมุนได้เหมือนตอนต้นคลิปเนาะที่พี่ลุงอ่ะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็สามารถหมุนเข้ามาแบบนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จึงมีเจ้าถาดนะคะ ที่วางสิ่งของอ่ะทั้งหน้าและหลังเลย ก็เวลารถไฟกลับเขาเรียกอะไรอะวิ่งไปวิ่งกลับอะนะ มันก็จะหมุนเก้าอี้ในทิศทางที่แตกต่างกันนะคะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ อ่า หมุนขึ้น แต่เขามีระบบแบบหมุนอัตโนมัติใช่ป่ะ และนี่ มี route information นะ เขาก็จะบอกว่าเออเราจะไปที่ไหนยังไง อันนี้คือเขาจะไปลง terminal สองสามก่อน ใครลง terminal หนึ่งก็นั่งสุดสายนะคะ เดี๋ยวจะผ่านโตเกียวสกายทรีด้วย แต่เราคงไม่ได้เห็น ก็จากอูเอโนะเนี่ยก็จะไปนิปโปริเนาะ แล้วก็ไปสนามบินนะคะ นี่และอันนี้ป้ายนี้ดีงามมากๆเลยนะคะ เป็นป้ายที่บอกว่าให้เรามั่นใจได้เรื่องการแพร่กระจายโคโรนาไวรัสหรือว่า covid-19 นะคะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงจาก skyliner นะ ที่เรานั่งมาจากอุเอโนะนะคะ ตอนนี้สาวแซ่บอยู่ที่ Terminal หนึ่ง ก็คือสุดสายเลย ใครที่บิน ซิปแอร์ บินการบินไทยเนาะ ก็มาลง Terminal หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าใครบิน Terminal สอง หรือ สาม เนี่ยจะลงก่อนนะคะ จากอุเอโนะนิปโปริก็ Terminal สอง สามแล้วก็
อืม
Terminal หนึ่ง
แล้วถ้าเพื่อนๆมาลงจากไทยมาลงที่ นาริตะก็จะลง Terminal หนึ่งกัน
ใช่ ก็วิธีการเดียวกัน แต่ว่าเรา reverse เนาะ ก็จากสนามบินแล้วก็นั่งเข้าไปใช่ค่ะ
ก็กลับ กดเหมือนกันทุกอย่าง ครับโอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ไปนะ
ใช่ และที่สำคัญก็คือจากอุเอโนะ เจ อาร์ นะ สามารถเดินลอดใต้ดินโดยที่ไม่ต้องออกจากสถานี ไม่เปียกฝน ไม่ ไม่ร้อนด้วยนะคะ
อ่า ก็ถ้ามีคำถามก็ลงไว้ในคอมเมนต์นะ
นี่นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ อันนี้ก็เป็นตารางการวิ่งนะคะของรถไฟเคเซเนาะ สาวแซ่บจะสอนเพื่อนๆดูนะคะ อย่างป้ายสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนสีชมพูในบล็อกนี้นะคะ ก็เป็นวันเสาร์ วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการนะคะ วิธีการดูง่ายๆเนาะ ตัวเลขด้านหน้าก็คือเป็นชั่วโมง ส่วนตัวเลขพวกนี้ก็คือเป็นนาที อย่างเช่นขบวนแรกนะคะของวันธรรมดาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงยี่สิบสาม นะ ก็จะออกจากนาริตะ Terminal หนึ่ง นะคะ แล้วก็ขบวนสุดท้ายของเขาก็คือ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มตรงนะคะ ส่วนอันนี้อย่างเช่น เก้าโมงเช้าเนี่ยวันธรรมดา เก้าโมงเช้าก็จะมี สาม เที่ยวนะคะ ก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆ หมายถึงว่าในช่วง เก้าโมงอ่ะเขาจะมี เก้าโมงหกนาที สามสิบหก แล้วก็ ห้าสิบเก้า ก็จะสลับไปอย่างนี้นะ เอ่อ เที่ยวสุดท้าย ห้าทุ่ม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็เหมือนกันนะคะ ตอนเช้าก็เริ่มที่ เจ็ดโมงครึ่ง ก็จะช้ากว่าวันธรรมดาหน่อย วันธรรมดา ยี่สิบสาม นาทีใช่ไหม อันนี้ สามสิบ นาที แล้วก็เที่ยวสุดท้ายของเขาก็ ห้าทุ่มเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ไปลงได้ทั้งอุเอโนะแล้วก็นิปโปริค่ะ โอเคค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ แตะบัตรออกกัน เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ เราก็ ออกมาแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินเข้าสู่สนามบินนาริตะนะคะ โอ้ยไม่ได้มานานมาก <laughs> นาริตะ ว้าวว้าวว้าว เนี่ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆลงจากสนามบินเอ่อนาริตะ แล้วก็จะเข้าโตเกียวนะคะ เพื่อนๆก็มาทางนี้เลย จะเห็นเคาน์เตอร์ keisei skyliner นะคะ ก็ซื้อตั๋วตรงนี้ แล้วก็เดินลงไปได้ วิธีการก็คือเหมือนกันเลยเหมือนกับตอนที่จากในเมืองมาสนามบินนะคะ อันนี้ก็จากสนามบินเข้าเมือง โอเค วันนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ